สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผม ROM TTN และในวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ 15 ภาพถ่ายติดผี ที่ชัดและหลอนเป็นอย่างมาก ซึ่งภาพบางภาพ คุณก็อาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่ถึงแม้ว่า คุณจะเคยเห็นมาแล้ว ภาพก็อาจจะยังทำให้คุณยังหลอนได้ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยครับ ภาพที่ 1 ภาพนี้ ถ่ายได้ในประเทศไทย จังหวัดปัตตานี เป็นภาพของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง กำลังเซลฟี่ตามปกติ แต่มันก็กลับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาร่วมการเซลฟี่ด้วย ซึ่งคนที่อยู่ในภาพมั่นใจว่า นั่น ไม่ใช่ผมของเธออย่างแน่นอน แล้วมันเป็นผมของใครกันล่ะ ภาพที่ 2 ภาพนี้เป็นภาพถ่ายครอบครัวหนึ่งของต่างประเทศ ซึ่งถ้าเราดูผ่านๆมันก็อาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆมันได้มีเงาจางๆรูปร่างคล้ายกับเด็ก กำลังนอนอยู่ตรงขาของหญิงด้านขวา ซึ่งคนในครอบครัว ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในครอบครัวของเขา ไม่มีเด็กคนนี้อยู่ แล้วเด็กที่ปรากฏอยู่ในภาพ มันคืออะไรกัน ภาพที่ 3 กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ได้มานั่งเล่นและถ่ายรูปกันหลังจากที่ดูการแข่งขันฟุตบอลเสร็จ ซึ่งพวกเขาก็ดูมีความสุขและสนุกสนาน แต่พวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่า มีใครบางคน กำลังจ้องมองพวกเขาจากหน้าต่าง ซึ่งในภาพ จะเหมือนกับเงาจางๆของผู้หญิง ที่กำลังอุ้มเด็กอยู่ ภาพที่ 4 ภาพนี้ถ่ายในปีพ.ศ. 2473 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เป็นภาพของครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งถ้าเราดูผ่านๆมันก็เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ในความจริงแล้ว มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ได้มีผู้หญิงปริศนาใส่ชุดสีขาว กำลังจ้องมองมาที่ครอบครัวนี้ ซึ่งทุกคนในครอบครัวก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ในตอนนั้น ไม่มีใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเลย จึงทำให้สันนิษฐานได้ว่า นี่อาจเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของบ้านคนเก่าก็เป็นได้ ภาพที่ 5 ภาพนี้ถ่ายในปีพ.ศ. 2515 ซึ่งในภาพจะมีคนทั้งหมด 4 คน แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า กลับมีคนที่ 5 ซ่อนอยู่ ท่านผู้ชมลองหาดูดีๆนะครับ ผมจะให้เวลาหา 10 วินาที เอาล่ะ ท่านผู้ชม น่าจะยังหาไม่เจอ งั้นผมจะเฉลยแล้วกันครับ มันได้มีชายปริศนาคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาว ได้ยืนอยู่ข้างหลังของชายที่อยู่ด้านขวา ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าชายปริศนานั้นเป็นใคร ภาพที่ 6 ภาพถ่ายกลางสนามในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตในวงกลมสีแดงนะครับ ใช่ครับ มันคือคนที่ไม่มีขา มีแต่ส่วนบน ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะหลอนมากเลยทีเดียว ภาพที่ 7 ภาพถ่ายของสองหนุ่มที่เป็นเพื่อนรักกัน ได้ถ่ายรูปคู่กัน แต่มันกลับมีคนที่3เข้ามาร่วมถ่ายด้วย ซึ่งเป็นเงาจางๆและสิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือ เงานั้น ได้ยิ้มมาที่กล้องอีกด้วย ซึ่งทั้งสองหนุ่มที่เห็นก็คาดว่า คงเป็นวิญญาณของเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วเขาก็อาจจะอยากที่จะมาถ่ายรูปด้วยกันกับทั้งคู่ก็เป็นไปได้ ภาพที่ 8 ภาพถ่ายในงานศพ ได้มีหญิงคนหนึ่ง ได้ถ่ายรูปหน้าป้ายงานศพ แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างมาร่วมถ่ายรูปด้วย มันได้มีหัวของคน ได้ยืดคอออกมามองกล้อง ราวกับว่ามันอยากจะร่วมถ่ายรูปด้วย ภาพที่ 9 ภาพนี้ถ่ายได้ในประเทศไทย จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีชายคนหนึ่งถ่ายรูปบ้านของเขาเป็นที่ระลึก เพราะเขาจะต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น แต่ภาพที่เขาถ่าย กลับมีเงาของหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ในบ้าน ซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย แต่เขาก็เชื่อว่า นี่ต้องเป็นดวงวิญญาณของย่าของเขาที่เสียชีวิตไปนานแล้วอย่างแน่นอนภาพที่ 10 ภาพถ่ายของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็ดูเป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆ มันกลับมีอะไรบางอย่างมาร่วมถ่ายรูปด้วย มันได้มีมือปริศนาได้โผล่ออกมาจับแขนของเด็กทางด้านซ้าย ซึ่งมือนั้นก็เหมือนกับมือของเด็กมาก แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเด็กที่นั่งอยู่ข้างๆ แขนก็ไม่ได้ไปอยู่ข้างหลังของเด็กด้านซ้ายเลย แล้วมันเป็นมือของใครกันภาพที่ 11 ภาพนี้ถ่ายได้ในเมืองพัทยา เป็นภาพที่ถ่ายในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังย้ายรถ10 ล้อในขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ แต่ในภาพกลับมีอะไรบางอย่างติดมาด้วย มันเหมือนกับเงาสีขาวกำลังเดินอยู่ข้างๆรถ10 ล้อ ภาพที่ 12 ภาพนี้เป็นภาพที่หน่วยกู้ภัย กำลังนำคนบาดเจ็บเข้ารถปอเต็กตึง แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างโผล่หน้าออกมา ซึ่งใบหน้านั้นเป็นใบหน้าที่เปื้อนเลือด จนดูแล้วรู้สึกสยองไปตามๆกัน แต่ก็มีบางคนมาแสดงความคิดเห็นว่า มันอาจจะเป็นแสงไฟจากรถปอเต็กตึงก็เป็นไปได้ เพราะแขนของคนที่อยู่ข้างๆก็เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่สุดท้าย ภาพนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ดี แล้วท่านผู้ชมล่ะคิดว่ามันคืออะไร ภาพที่ 13 ภาพนี้ถ่ายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งคนถ่ายก็เป็นยามที่มาตรวจความเรียบร้อยในโรงพยาบาล แต่เขาก็ได้ถ่ายภาพนี้แล้วส่งให้แฟนสาวดู แต่แฟนสาวของเขาก็กลับพบอะไรบางอย่างผิดปกติ มันได้มีเงาปริศนา ได้ยืนอยู่หน้าห้องผู้ป่วย ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ยืนยันว่า ในตอนที่ถ่ายไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไรกัน ภาพที่ 14 ภาพนี้ถ่ายได้ในจังหวัดระยอง เป็นภาพชายคนหนึ่ง ที่กำลังถ่ายรูปหลังรถพยาบาล แต่เมื่อเขากลับมาดูภาพนี้ มันกลับมีใบหน้าของเด็กน้อยคนหนึ่งโผล่ออกมาด้วย ภาพที่ 15 ภาพนี้ ถ่ายได้ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งได้มีกลุ่มวัยรุ่นถ่ายรูปด้วยกันตามปกติ แต่ในภาพ ก็กลับมีอะไรบางอย่างติดมาด้วย มันได้มีเงาสีดำปริศนาปรากฏขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างครับหลอนภาพไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。